เรื่องที่2ครับท่านถามว่าเรื่องโครงการเฟส2จะเป็นอย่างไรนะครับก็ยืนยันนะครับท่านก็ทราบผมก็ทราบงบประมาณเนี่ยมีเตรียมไว้แล้วถึง 187,000 ล้านที่ยังมีอยู่ในปี 2568 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินแล้วก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของการใส่เงินเข้าไปในเรื่องของ Digital Wallet ให้ครบถ้วน
เฟส2มาแล้วล่าสุดกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจงชัดดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมาแน่นอน ตอนนี้มีการตัดชื่อในการตรวจสอบทิ้งแล้วประมาณ 100,000 คน และอีกประมาณ 2 ล้านคนค่ะคุณผู้ชม ยังไม่ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ในการเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ วอนพี่น้องประชาชนนะคะ ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วดำเนินการรับเงินและก็ยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทก่อนที่จะชวดสิทธิ์ค่ะ เฟสที่ 2 มาแล้วส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ
เรื่องที่2ครับท่านถามว่าเรื่องโครงการเฟส2จะเป็นอย่างไรนะครับก็ยืนยันนะครับท่านก็ทราบผมก็ทราบงบประมาณเนี่ยมีเตรียมไว้แล้วถึง 187,000 ล้านที่ยังมีอยู่ในปี 2568 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินแล้วก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของการใส่เงินเข้าไปในเรื่องของ Digital Wallet ให้ครบถ้วนขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้ว36ล้านคนครับยังไม่ได้ คัดกรองนะครับเพราะว่ายังมีกระบวนการที่จะต้องเดินหน้าอีกอย่างสองอย่างนะครับ2ก็คือในกลุ่มของผู้ที่เป็นลงทะเบียนโดยเป็น non smartphone เนี่ยนะครับท่านปลัดก็ได้ให้ เป็นตัวเลขนานแล้วครับ กะว่าจะมีไม่เกิน4ล้านรายเพราะอันนี้เป็นข้อมูลจากทางกระทรวงดีที่บอกว่ากลุ่มคนที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณเท่าไหร่เราก็กะประมาณได้ว่าประมาณ4ล้านที่จะเข้ามาลงทะเบียนแต่อย่างไรก็ตาม4ล้านนี้ หากพิจารณาโดยหลักพื้นฐานนะครับด้วยความคิดด้วย logic เนี่ยจะทราบว่ากลุ่ม4ล้านรายที่บอกว่าเป็น non smartphone เนี่ยนะครับโดยมากก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง เมื่อเราดำเนินการแจก 10,000 บาทผ่านกลุ่มเปราะบางไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแนวโน้มคือ4ล้านคนเนี่ยจะเหลือไม่มากแล้วครับผมคาดว่าจะเหลือต่ำกว่านั้น หลายเป็นอย่างมีนัยยะนะครับใช้คำนี้ดีกว่ามันจะได้เปิดกว้างไว้หน่อยนะครับคือต่ำกว่าเยอะนะครับไม่มา4ล้านมันก็จะลดภาระของประชาชนในกลุ่มที่ต้องเดินมาที่ธนาคารของรัฐในการที่จะมาลงทะเบียนไปอีกส่วนหนึ่งนะครับตัวเลขสุดท้ายจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือ จะมี36ล้านรายนี้หลังจากตรวจสอบสิทธิ์แล้วจะเหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือ35 34มีกลุ่มที่เป็น non smartphone มาลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก1ล้าน2ล้านผมไม่รู้นะครับสุดท้ายเนี่ยเราปิดยอดนะครับเราหักจากรายชื่อที่ได้รับเงินจากในกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นสวัสดิการและกลุ่มที่เป็นผู้พิการออกนะครับเราจะได้ตัวเลขสุดท้าย นะครับเราก็จะบริหารจัดการด้วยงบประมาณที่เรามีในขณะนี้ 187,000 ล้านนะครับหากขาดเหลือไม่มากเราก็มีแนวทางครับในการที่จะเติมเข้าไปเพื่อให้ครบในครั้งเดียวหากเป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันนี้คิดโจทย์สำคัญนะครับผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลัก นะครับสองคือถ้าเกิดว่ามีจำนวนมาก มีแนวทางครับสุดท้ายอาจจะเป็นลักษณะของการต้องแบ่งยอดอย่างที่ท่านได้อภิปรายนั่นแหละเราก็พร้อมที่จะทำนะครับถึงแม้ว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะไม่พอใจนะครับแต่เราก็ต้องมองถึงประโยชน์ที่เกิดกับประเทศชาติเป็นหลักขณะนี้รูปแบบของโครงการมันเปลี่ยนครับเราเคยคิดที่จะเติม กระตุ้นเข้าไปเป็นครั้งเดียวก้อนใหญ่ มันก็จะเกิดแรงกระแทกที่มีโมเมนตัมสูงแต่เวลานี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าโครงการเราต้องปรับเปลี่ยนเป็นระลอกนะครับเราก็ต้องมีการรักษาโมเมนตัมเป็นระยะเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเกิดแรงเหวี่ยงที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความเข้มแข็งนะครับอันนี้เราก็ยอมรับครับในขณะนี้เนี่ยขอให้รอความชัดเจนในเรื่องของ การลงทะเบียนนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ได้เลื่อนนานครับสิ่งที่ได้เลื่อนไปอย่างที่ท่านได้ถามเรื่องของกลุ่ม non smartphone ที่มีการเลื่อนลงทะเบียนไปบ้างเนี่ยนะครับผมเรียนว่าสาเหตุที่การเลื่อนเนี่ยไม่ได้เลื่อนจากปัญหาของระบบหรืออะไรทุกอย่างพร้อมหมดครับทั้งธนาคารรัฐทั้งระบบในการที่จะลงทะเบียนนะครับเราเลื่อนด้วยเหตุที่เกรงว่ามันจะเกิดความสับสนซ้ำซ้อนนะครับ หลังจากนี้คงไม่นานเกินรอครับผมว่าอยู่ในกรอบระยะเวลาในช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็คงจะเริ่มดำเนินการต่อให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเมื่อเห็นตัวเลขแล้ว เราจะแสดงความชัดเจนให้ทราบครับว่าด้วยกลไกเม็ดเงินที่มีอยู่เราจะทำอะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์โดยผ่านคณะกรรมการซึ่งจะต้องตั้งใหม่โดยท่านนายกแพทองธารเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะซึ่งจะมาพิจารณาเม็ดเงินนี้ว่าจะมาดำเนินการในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่าไหร่มีสัดส่วนไหนที่มันมีความจำเป็นอีกที่เราจะต้องเอาไปใช้เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ท่านก็ร้องหาผมก็เห็นด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความจำเป็นอีกหลายๆมิติแต่สุดท้ายนะครับขีดเส้นใต้นะครับท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามด้วยโครงการของรัฐที่เราได้นำเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาในการแถลงนโยบาย นะครับโครงการเราต้องบรรลุทุกวัตถุประสงค์หนึ่งคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับสองคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลให้กับประเทศไทย นะครับการสร้าง digital government ก็คือไอ้รัฐบาลที่เป็นดิจิทัลเนี่ยให้กับประเทศไทยเราต้องเดินหน้าให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองข้อให้ได้และสุดท้าย นะครับเงินก็จะต้องถึงมือ 10,000 บาทให้ครบถ้วน นะครับให้กับพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มเปราะบางทั้งกลุ่มที่ลงทะเบียนในรูปแบบของจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือ non สมาร์ทโฟนก็ตาม ในที่สุดก็ต้องครบถ้วนครับขอบพระคุณครับ
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าผู้ที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนและลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตอนนี้มียอดในการลงทะเบียนแล้วประมาณ 36.4 ล้านคนและมีการลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะคะเช่น ชื่อไม่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนราษฎร์รวมแล้วประมาณ 100,000 กว่าคนค่ะ ตอนนี้ถูกตัดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอีกประมาณนะคะอยู่ที่ 2 ล้านคนค่ะ ยังดำเนินการยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอยู่ในขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 จึงฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ให้รีบยืนยันตัวตนค่ะ และที่สำคัญดำเนินการให้เรียบร้อยเสร็จสิ้นสมบูรณ์เพราะว่าเมื่อถึงเวลาประกาศสิทธิ์ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะถือว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันว่าเรื่องของการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ต้องมีการผ่านการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟสที่ 2 กลุ่มนี้ยังคงต้องเดินหน้าต่อนะคะ ไม่มีการยกเลิกหรือว่าล้มเลิกโครงการแต่อย่างใด แต่รอในส่วนของการพัฒนาระบบในการจ่ายเงิน แล้วก็จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งอาจจะไม่ใช่เงินสดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่จะชวดสิทธิ์ในการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ